เขมรเริ่มหวั่นของศรีเทพนี่เก่ากว่านครวัด 800 ปีเลยทีเดียว อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเป็นหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์จำนวน 10 แห่งของประเทศไทยปัจจุบันที่จัดตั้งขึ้นโดยกรมศิลปากร เขมรเริ่มหวั่นนี้เก่าจริงๆเก่ากว่านครวัด 800 ปีเลยทีเดียว ทำไมชื่อนี้ ชื่อเรียกศรีเทพอนุโลมตามพระวินิจฉัยสมเด็จพระเจ้าบรมกรมพระยาดำราชานุภาพพระบิดาแห่งวิชาประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทยที่ได้ทรงสันนิษฐานไว้ในคราวเสด็จตรวจการมณฑลเพชรบูรณ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในปีพุทธศักราช 2447 อยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าจากกรุงเทพมหานครประมาณ 240 กิโลเมตรนั้นแยกขวาเข้าเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2211 หน้าที่ว่าการอำเภอศรีเทพอีกประมาณกิโลเมตร ก็จะถึงอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อายุเก่าแก่ขนาดไหน คาดว่าอายุไม่ต่ำกว่า 1,000 ปี เป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญที่มีความเจริญรุ่งเรืองถึงกว่า 800 ปีก่อนที่จะถูกทิ้งร้างไปด้วยสาเหตุโรคระบาดร้ายแรงหรือปัญหาภัยแล้งประการใดประการหนึ่งหรือทั้งสองประการในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 18 มีมานานแล้วทำไมถึงมาดังอีกครั้ง เขมรเกรงว่ายูเนสโกจะพิจารณาขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเป็นมรดกโลกแห่งล่าสุดของประเทศไทยที่สำคัญคือเมืองศรีเทพแห่งนี้มีอายุเก่าแก่กว่านครวัดนครธมกว่า 800 ปีที่มา Facebook Thailand The World ล่าสุด 10-11 สิงหาคม 2566 กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนำคณะทูตานุทูตและผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศที่เป็นคณะกรรมการมรดกโลกจาก 7 ประเทศได้แก่อาร์เจนตินาเบลเยียมอียิปต์อินเดียอิตาลีเม็กซิโกและไนจีเรียโดยมีวิทยากรวิการข้อมูลด้านประวัติศาสตร์พาเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเพื่อพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกในอนาคตทั้งสิ้น 7 แห่งหนึ่งในนั้นคือเมืองโบราณศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์จะได้รับการพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งใหม่ของประเทศไทยในวาระการประชุมคณะกรรมการมดโกล3สามัญครั้งที่ 45 เอาละพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจตกข่าวได้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยค่ะสนใจเตาย่างและเครื่องครัวสั่งทำสั่งซื้อโทร 0992863083 หรือ 0886098883